รวย รวยเอ้ย วันนี้จะทำอะไร หนูว่าจะเล่นตุ๊กตานะแม่ ดูสิ ตัวมันใหญ่มากเลยอะ หนูสาคาบมันลงมาเลยนะ โอ้ย โอ้ย มันหนักจริงๆนะแม่ ช่วยหนูหน่อยสิ ไม่ไหวแล้ว อึบ อึบ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวนะแม่ คราวหลังอะ แม่ซื้อตุ๊กตาตัวเล็กกว่านี้ให้หนูเล่นได้ไหม มันหนักเกินไปอะ ไม่ไหวแล้ว เออ ก็ตัวเองเอามาเล่นเองแล้วจะมาว่าแม่ พูดแค่นี้ก็ไม่ได้ เอามาเล่นแล้วก็เอาไปเก็บเลยนะ น่ะ พูดแค่นี้ทำเป็นงอน งอนแม่ใช่ไหม โอโอโอ ไม่งอนนะ ไม่เอาอ่ะ แม่ชอบบ่นให้หนู ถ้าแม่ไม่ซื้อตัวใหม่ให้หนูนะ หนูจะงอนแม่จริงๆด้วย ไม่รักแล้ว เอานะ อย่างอนเลย เดี๋ยวแม่หาตังก่อน ใจเย็นๆ โอเคไหม แม่จะซื้อให้หนูจริงๆใช่ไหมอ่ะ โอ้โห ดีใจจังเลย หนูจะไม่สนใจตัวใหญ่แล้ว หนูจะรอแม่ซื้อตัวเล็กๆให้หนูนะ หนูจะรอนะแม่ หนูรักแม่จังเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูง่วงอ่ะแม่ หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ หนูขอนอนพักก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งนอน คุยกับท่านผู้ชมก่อน โอเคครับผม ผมจะเชื่อฟังแม่ครับ เพื่อตุ๊กตาตัวใหม่ครับ วันนี้นะครับผมก็เริ่มง่วงแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วขอให้ท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม